สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC ที่รักสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกันครับ วันศุกร์ที่ 24 กันยาครับ ตอนช่วงเช้า หญ้ามันขึ้น หญ้ามันงามคัก ก็เลยมาตัดหญ้าครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปเคลียร์งานจักหน่อย พาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยครับ เครือแรกที่มันถอกไหมครับ ที่มันถอกมา อันนี้มัน ตอนนี้มันได้โค้งขึ้นไปข้างบนหมดแล้วครับ มันโค้ง มันชี้ฟ้าขึ้นไปหมดแล้ว พร้อมที่สิห่อ เดี๋ยวมื้อแลงหรือบ่ ถ้ามื้อแลงบ่ทันก็สิ มื้ออื่นก็สิมาห่อเป็นถุง เอาถุงพลาสติก เขาเจ้านิยมใส่สีฟ้านะครับ ใส่สีฟ้ามาห่อ ห่อให้หยัง ห่อให้มันเพียว ห่อให้มันงาม ว่าซั่นว่า มันสิบ่เป็น ไอ้นกก็สิบ่มาเฮ็ดฮังใส่ หนูก็สิบ่มาเฮ็ดฮังใส่ แล้วก็ผิวเขาสิสวยครับ ผิวเขาสิสวย แล้วก็ได้ราคาดีว่าซั่น คนเห็นก็เป็นตาแซ่บ เป็นตาอยากกินนะ อันพ่อใหญ่ต้อมลาวมาเห็นว่า ไม้ลำเดียวมันสิค้ำอยู่บ่ล่ะพะนะ ลาวเลยบอกให้ไปหาแมคโครมาค้ำไว้เด้อว่าซั่นว่า ไอ้ต้อมก็ได้ <laughs> โอ้ย เจ้าก็ได้บอกคัก โอ้ นะครับ เห็นบ่ครับ ลาย เริ่มลายแล้วนี่ เริ่มลายแล้วครับนี่ ผิวเริ่มลายแล้ว เห็นบ่นี่ ต้องใส่ครีมแล้ว นี่เริ่มลายแล้ว เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาฝนตกหลายครับ ฝนตกหลายก็อาจสิทำให้เชื้อรามาเกาะครับ เชื้อรามาเกาะได้ เออ นี่เครือนี่ก็เริ่มพร้อมแล้วครับ พร้อมที่สิห่อแล้วครับ เดี๋ยวเอาถุงพลาสติกมาห่อขึ้นครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานตอนเช้าบ่ครับ ตอนเช้าเลยเอาอันนี้ไปครับ ไปพ้อในยูทูบ เพิ่นบอกว่าให้เอาเกลือมาใส่หน่อยนะ เกลือครับ เป็นเกลือนี่ เห็นว่าเม็ดเกลือ ใส่ให้หยัง เป็นเกลือไอโอดีนนะครับ อาจจะเพิ่มความหวาน บ่แน่ใจสิเพิ่มบ่ แต่ว่าที่สำคัญคือเพิ่มสารไอโอดีนนะครับ ก็ได้สรุปว่ากล้วยไอโอดีนพุ้นแหละครับ นอกจากวิตามินอหย่างต่างๆ แล้วยังมีไอโอดีนพร้อมนะครับ นี่สวนกล้วยสวนเฮามีไอโอดีน กินแล้วบ่ขาดสารอาหาร ได้สารอาหารไอโอดีนเพิ่ม ว่าซั่น <laughs> อีหลีครับ อีหลีครับ แต่ว่าบางที่บางสวนเขาเจ้าก็สิบอกว่าให้มันเป็นการป้องกันในโรคกอเน่าไหมครับ ไอ้ที่แมลงที่มันไปเจาะในกอไหม เพราะว่าไอ้เกลือมันเค็ม พอต้นกล้วยดูดขึ้นไป ไอ้แมงนั่นนะครับ ที่เป็นหนอนมันแสบตา มันก็สิบ่อยู่บ่เข้า แต่ว่าอย่าใส่หลายนะครับ ใส่หลายเป็นหยัง ตายครับ ตาย ก็ทดลองไปครับ อันนี้เชื้อรานะครับ นี่เชื้อรา บ่เป็นหยัง แต่ตัดถิ่ม นี่เดี๋ยวสิได้หาแมคโครมาค้ำไว้อยู่นี่ <laughs> หน่วยใหญ่ หน่วยงามดีครับ งามงามงาม เอาต่อไปก็ต้องดูแลครับ ให้อาหาร ให้ปุ๋ยครับ ให้ปุ๋ยแน่นอน เขาให้ปุ๋ยอยู่แล้วครับ นี่ครับ เห็นบ่ เกลือใส่ไว้นะครับ ให้มันซึมลงไปทีละน้อยๆ ครับ อย่างน้อยครับ ก็ว่าให้ทำให้กล้วยกรอบนะครับ กรอบ กรอบ ก็จากเกลือ เขาเอิ้นภาษาเคมีเขาเอิ้นว่าหยังล่ะฮะ โซเดียมบ่ครับ โซเดียม โซเดียม เกลือแกงนะครับ ที่มีไอโอดีนพร้อม เพราะฉะนั้นกินกล้วยจากสวนนี้สิได้สารอาหารครับ ไอโอดีนเติมอีกครับ กินแล้วงาม กินแล้วสวยเนาะครับพี่น้องเนาะ